สวัสดีครับ พบกับไมค์อีกแล้วนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคของรถไฟฟ้าจริง ๆ นะครับ และถ้าใครนะครับไม่อยากลงทุนกับการออกรถใหม่มือหนึ่งครับ รถประมูลก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันครับ และวันนี้นะครับ ไมค์ก็มีรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาฝากกันกับเจ้าสองคันนี้ครับ BYD ATTO สาม ครับ รถมาด้วยตัวถังแบบ เอส ยู วี ที่สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ที่ดีไซน์แบบคิ้วมังกร เซ็นเซอร์ด้านหน้าฝังที่กันชนครับ ล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นิ้ว หลังคา panoramic sunroof เต็มบาน และ rack หลังคาไว้เสริมกล่องใส่ของไว้ด้านบนครับ จุดชาร์จนะคะจะอยู่ที่ฝั่งขวามือนะคะ เป็นแบบใช้ ทู ชาร์จ เอ ซี นะครับก็ประมาณ แปด ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชาร์จแบบ ดี ซี เนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆครับ ไล่มาทางด้านหลังนะครับ ตรงด้านเสา C ครับเขาก็มีดีไซน์ลูกเล่นนะครับ ที่เป็นแบบเกล็ดมังกรนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นสวยๆให้อีกแบบหนึ่งครับ และฝาท้ายนะครับ ก็เป็นแบบไฟฟ้าครับที่เปิดมาเนี่ยก็จะเจอกับช่องเก็บของขนาดใหญ่ครับ ที่สามารถปรับระดับการเก็บของได้แบบอิสระ เดี๋ยวเรามาดูที่ภายในกันบ้างนะครับ ภายในเนี่ยเขาตกแต่งด้วยโทนดำนะครับ แล้วก็ผสมผสานกับดีไซน์เนี่ยสุดล้ำเลยครับ มือจับประตูด้านในนะครับ ทรงประแจยาวและไฮไลท์อยู่ที่เส้นสีแดง สาม เส้น ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพิณที่สามารถเล่นได้นะครับ เวลารถติด ส่วนด้านหน้านะครับ ก็มาพร้อมกับจอกลางขนาดใหญ่นะครับ ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของจอนะครับ เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน ตัดท้ายทรงสปอร์ต คอนโซลกลาง เป็นที่อยู่ของคันเกียร์ ได้อารมณ์แบบคันโยกของเครื่องบิน ปุ่มสตาร์ทและปุ่มความปลอดภัยทุกอย่างของรถ รวมอยู่ตรงนี้ครับ จะเข้าประมูลในลานที่ หนึ่ง ในลำดับที่ สิบแปด โดยราคาเปิดประมูลเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น นี่มั่นใจไม่แท้แน่นอนครับ แล้วพบกันนะครับ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวของสหการประมูลบนโซเชียลมีเดียได้ทุกช่องทาง Subscribe ให้กันด้วยนะครับ หรืออยากติชมแนะนำติดต่อเราได้ผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี แอท เอ ยู ซี ที ครับ